สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับ The Closet อีกแล้วนะคะ วันนี้ตามคำสัญญานะคะ ก็คือมา ชวนเพื่อนๆนะคะทำกางเกง นะคะ กางเกงตัวนี้จะมีเป็นกางเกงทรงหลวม นะคะ แล้วก็มีจีบ หน้านะคะ แล้วก็จีบตรงปลายขาด้วยนะคะ สำหรับวิธีการทำกางเกงของเราเนี่ยอาจจะ แตกต่างจากที่อื่นนิดนึงเนาะเพราะว่าบางทีที่อื่นเนี่ยเขาจะทำตัวหน้าแล้วก็ซ้อนกับตัวหลัง แต่เราแยกนะคะ แยกชิ้นหน้าชิ้นหลังไปเลย นะคะ วิธีการทั้งหมดก็เป็นวิธีการที่เกิดจากการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะ บางทีอาจจะไม่เหมือนที่อื่น <laughs> เริ่มต้นนะคะ เราก็จะวัดลงมาจากริมกระดาษเนี่ยห้าเซนก่อนนะคะ เพื่อทำเป็นเส้นเอว นะคะ หลังจากนั้นก็วัดจากริมกระดาษเข้ามาประมาณเจ็ดเซนเพื่อ เผื่อทำเป็น เส้น ก็เรียกอะไรเส้นเป้าหน้าเนาะ นะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยวิธีการในการคำนวณเส้นเป้าของเราก็คือจะใช้สะโพกนะคะ รอบสะโพกแล้วก็หารสี่ ที่เราใช้เลือกใช้วิธีการแบบนี้ก็เพราะว่าบางครั้งนะคะ เวลาทำกางเกงเนี่ย ผู้หญิงบางคนไม่สะดวกนะคะ ที่จะให้วัดเป้า หรือบางทีเนี่ย วัดแล้วก็ได้ไม่ตรงนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่กางเกงมาด้วยอะนะ มันจะได้เส้นเป้าตรงนี้เป็นอะไรที่แบบวัดได้ยากมากพอสมควรนะคะ คือจะต้องใส่เป็นกางเกงกีฬา กางเกงออกกำลังกายรัดรูปอย่างนั้นนะคะ ถึงจะพอดีนะคะ สำหรับวิธีการคำนวณนะคะ สะโพก หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นเส้นมาตรฐานทั่วไป หลักในการทำเสื้อนะคะ กางเกงหรือกระโปรงเนี่ย เขาก็จะหารสี่ แต่ว่ากางเกงตัวนี้เนื่องจากเป็นทรงตัวหลวม นะคะ เราก็เลย บวกไปเลย สมมติว่าปกติสะโพกเราสี่สิบ ใช่ไหมคะ เราก็บวกขึ้นไปเลยสักเป็น สี่สิบสาม สี่สิบสี่ นิ้ว แล้วก็หารสี่นะคะ เอาตัวเลขตรงนั้นหารสี่ไปเลย คือเผื่อหลวมไปเลยนะคะ วิธีการเอียงเป้าตรงนี้ เอียงเป้าหลังตรงนี้ก็ เอ่อ เราก็ใช้ เขาเรียกอะไร ก็เป็นวิธีการทั่วไปนะคะ ที่เราเห็น ได้ทั่วๆไปในการทำกางเกงนะคะ จริงๆอย่างที่เราบอกว่า กางเกงเป็นอะไรที่ทำไม่ยากนะคะ แพทเทิร์นไม่ยากเลย แต่การทำกางเกงให้สวยค่อนข้างยากนะคะ อาจจะด้วยความที่รูปร่างเรามันไม่มาตรฐานด้วยมั้งนะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าการทำกางเกง การทำกางเกงให้ตัวเองใส่ รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ยาก <laughs> คือเป็นคนที่แบบขาไม่ยาวอะนะ เออ ขาไม่ยาวนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยรู้สึกว่าแบบ ทำกางเกงเท่าไหร่ก็เหมือนไม่ถูกใจตัวเองอะนะคะ เออ ก็พยายามแบบคิดค้นหาวิธีที่จะทำให้มันให้ให้มันแมทกับเราให้ได้มากที่สุดนะคะ อันนี้ก็เป็นความยาว จากนั้นก็คงเป้าอย่างที่เห็นนะว่าวิธีการทำกางเกงไม่ยาก สูตรการคำนวณอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ ก็คือหลักๆหาสะโพกแล้วก็เอว นะคะ เอวที่เห็นตีตรงๆนี่คือ ที่ที่เราไม่ไม่ตีโค้งเข้าไปเพราะว่าเราจะเอาส่วนต่างตรงเนี้ยไปทำเกล็ดเลยนะคะ ไม่ไม่ต้องโค้ง เพราะว่าเราอยากจะได้เกล็ดที่มันค่อนข้างลึกนะคะ เราก็เลย ไม่ต้องโค้ง ไม่ต้องลบตัวเลขอะไรนะคะ ก็คือใช้ตัวเลขก็คือตีตรงขึ้นไปแล้วเดี๋ยว เหลือเท่าไหร่เราก็จับเกล็ดเท่านั้นเลยจบนะคะ ง่ายดี สูตรการคำนวณเป้าของเราก็คือเป้าหน้าเนาะ เราจะคำนวณก็คือรอบสะโพก หารยี่สิบนะคะ นี่เป้าหน้า เป้าหลังเราจะใช้โค้งสะโพกแล้วก็หารสิบ นะคะ จากเส้นจากเส้นกลางหลังตรงนั้นนะนะ นอกนั้นก็จะ เหมือนเหมือนกับที่ทำที่อื่นนะ ไม่ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะคะ ก็อาจจะมีจุดตรงนี้แหละที่เราเออใช้วิธีการทำอย่างนี้เลยนะคะ บางจริงๆแล้วมันก็แล้วแต่คนที่แบบบางทีเขาถนัด นะคะ ถนัดในการทำแบบไหนเขาก็จะทำแบบนั้นนะคะ แต่เรา หาวิธีทำของตัวเองแค่นั้นเองนะคะ จริงๆกางเกงก็ทำคล้ายๆกระโปรงนั่นแหละนะคะ เพียงแต่ว่ามันมีเป้ายื่น ก็แค่นั้นเองนะคะ แต่ว่ากระบวนการอะไรหลายๆอย่างก็คล้ายกับกระโปรงนะคะสำหรับกางเกง อย่างที่บอกนะคะว่านี่เป็นกางเกงทรงตัวหลวม นะคะ สะโพกก็เลยอาจจะดูแบบเหมือนตัวใหญ่ๆนิดนึง วิธีการทำกางเกงนะ จะต่างจากเสื้อตรงที่เสื้อจะบวกหนึ่งและลบหนึ่งใช่ไหมคะ หน้าชิ้นหน้าบวกหนึ่งชิ้นหลังลบหนึ่งแต่ถ้าเป็นกางเกงก็คือตรงกันข้ามกับเสื้อ กระโปรงเนี่ยง่ายๆนะคะ กระโปรงเนี่ยหารสี่ได้เลย ไม่ต้องบวก อะไรก็ได้นะคะ กระโปรงเป็นอย่างนั้น แต่ว่าพอเป็นกางเกงเนี่ยถามว่าทำไมต้องเป็นอย่างนั้น เพราะว่าถ้าเป็นเสื้อนะคะที่ต้องชิ้นหน้าต้องบวกหนึ่งเพราะว่าผู้หญิงมีหน้าอก สังเกตไหมคะว่าหน้าอกผู้หญิงด้านหน้าเนี่ยจะยื่นมากกว่าด้านหลัง เพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเขาต้องบวกหนึ่งและเป็นลบข้างหลังหนึ่งเพื่อให้ตัวเสื้อมันเกิด เส้น เขาเรียกอะไรให้มันเกิดความสมดุลนะคะเส้นเส้นกลางเนี่ยมันให้เกิดความสมดุลนะคะตัวกางเกงเองก็เหมือนกัน ถ้าเกิดว่ามันเอียงไปข้างหลังมากเกินไปเนี่ย กางเกงมันจะมีกระเป๋าถูกต้องไหมคะถ้ามันเอียงข้างหลังมากเกินไปอ่ะไอกระเป๋าตรงเนี้ย มันก็จะเอียงไปด้านหลังทำให้เวลาเราล้วงหรืออะไรเงี้ยมันมันไม่สะดวก นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ผู้หญิงเราเนี่ยก้นจะยื่นไปข้างหลัง นี่เป็นสาเหตุว่าทำไมชิ้นหน้าของกางเกงเนี่ยถึงต้องลบหนึ่ง ลบหนึ่งเซนนะคะ แล้วก็บวก ข้างหลังเอาอีกหนึ่งเซน นะคะ ก็เพื่อให้มันเกิดเขาเรียกว่าความสมดุลนะเนาะให้มันเอียงได้ได้องศากันอะไรเงี้ยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นตัวขานะคะ ตัวขาเราก็จับจีบ เฉยๆนะคะ จับจีบซื่อๆเลย <laughs> อันนี้คือในส่วนของแพทเทิร์นเสร็จแล้วนะ ไม่ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้นะคะ แค่นี้เลย ปลายขาเนี่ยเราก็แยกจีบเหมือนเหมือนเราทำจีบเสื้อนั่นแหละนะคะ เหมือนเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือแยกออกมาอยากได้กว้างเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ก็ดูเอานะคะ ตรงนี้กว้างมากบางทีมันก็ไม่สวยนะคะ เพราะว่าผ้ามันจะ หนาไปนะคะ เวลาเราจับผ้าหรืออะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ดูตามความเหมาะสมนะคะ ดูว่าเราอยากจะได้จีบมันลึกขนาดไหน เราก็ทำไปนะคะ อย่างที่บอกแล้วว่าไม่ต้องไปสนใจเรื่องตัวเลขให้มันมากนะคะ บางทีมันเหมือนการวาดรูปอะแพทเทิร์นอะนะคะ บางทีเอาตัวเลขมากำหนด ถ้าเกิดว่าเราใส่ตัวเลขเข้าไปแล้วมันดูแปลกๆให้ปรับนะคะ ไม่ต้องไปเชื่อตัวเลขมาก โอเคป่ะ แต่ว่าเรากว่าที่เราจะรู้ว่าเออมันแปลกหรือไม่แปลกเนี่ยอาจจะต้องอาศัยประสบการณ์นิดนึงเนาะว่าเส้นขนาดไหนมันถึงกำลังสวยอะไรเงี้ยนะคะ ตรงนั้นอาจจะต้องอาศัยประสบการณ์นะคะ แต่ว่า พอทำไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะรู้เองนะคะ ของพวกนี้อยู่ที่ประสบการณ์อะไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะ เราบอกได้เลยว่าอยู่ที่ประสบการณ์จริงๆนะคะ ไปถามดูก็ได้นะคะ คนเก่งๆส่วนใหญ่ก็คือคนที่มีประสบการณ์เยอะ หมอเก่งๆก็คือหมอที่มีประสบการณ์เยอะ นักกีฬาเก่งๆก็คือนักกีฬาที่ซ้อมเยอะนะคะ เหมือนกันนะคะ อยากทำเสื้อผ้าเก่งๆก็ทำเยอะๆ <laughs> แค่นั้นเองไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นเลย อันนี้เราก็แต่งเส้นต่างๆแล้วนะคะ ชิ้นหลังเราไม่ทำอะไรแล้วนะ เพราะว่า ชิ้นหลังก็คือตามนั้นเลยนะคะ แต่งแต่ชิ้นหน้าอย่างเดียว อันนี้เป็นในส่วนของ pattern นะคะ ที่เรามีการปรับหลังจากที่เราทำ pattern เสร็จแล้วนะคะ เราก็รู้สึกว่า เอ่อเราอยากจะให้มันมีขนาดแบบค่อนข้างหลวมนะคะ เราก็เลยตัดสินใจปรับ pattern ออกอีกนะคะ อันนี้คือปรับให้แบบ ออกไปประมาณ เอ่อเกือบเกือบสองนิ้วเลย ในส่วนของเอว เพราะว่าเราตัดสินใจว่าเราจะใส่ยางยืดนะคะ เราก็เลยปรับขยายจาก pattern ที่เราทำออกไปอีก แล้วเราก็ไม่ใช้เกล็ดตรงนี้ อันนี้สำหรับชิ้นหลังนะคะ แล้วก็ขยายสะโพกออกมาอีก นะขยายสะโพกมาอีกเพื่ออยากจะได้แบบเป็นทรงตัวหลวม นะคะเราก็ตัดสินใจขยายอีกเพราะว่ากลัวกลัวมันจะหลวมไม่พอ <laughs> นะแล้วก็ปรับชิ้นหน้าด้วยชิ้นหน้าเนี่ยออกประมาณหนึ่งนิ้วนะโดยประมาณขยายข้างออกไปอีกแล้วก็ปรับในส่วนของกระเป๋า นะคะแล้วก็ขยับ ในส่วนของเกล็ด ออกมาอีก นะคะอันนี้ก็ ส่วนในในส่วนของขอบเอวเนาะขอบเอวชิ้นหลังเนี่ยเราตัดเป็นผ้าสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมผืนผ้าตามปกติเลยนะคะไม่ต้องเข้าโค้งแต่ว่าชิ้นหน้าเนี่ยเรา copy ออกไป นะคะ copy เวลา copy ทำเอวก็คือพับตรงนี้ก่อนนะพับจีบให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ค่อย copy เอาแต่เฉพาะชิ้นหน้าออกไปนะคะเพื่อที่จะเข้าเอว เอว อ่าชิ้นหน้าเป็นเอวเอวเรียบอะเนาะที่เขาเรียกแล้วก็ข้างหลังเป็นเอวยางยืด นะคะเราก็เลยตัดสินใจขยาย หลังจากที่เราตัด นะคะแล้วก็กลิ้งอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะทีนี้สำหรับชิ้นหน้านะคะให้เย็บเกล็ด นะคะเกล็ดที่เราทำไว้ แล้วก็เกล็ดบริเวณขานะคะเย็บให้เรียบร้อยอันนี้เราเย็บแบบเปิดนะเราใช้ตะเข็บห่างเห็นไหมคะ เดี๋ยวอันนี้เราจะเลาะออกเมื่อเสร็จงานนะคะ ส่วน ชิ้นหลัง ชิ้นหลังไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ยางยืด ตัวนี้นะคะเดี๋ยวเราจะใส่ยางยืดทีหลัง ต่อไปนะคะเราก็จะมาจัดการด้านหน้า ขั้นตอนต่อไปเนาะเราก็จะใส่ซิป นะคะใส่ซิปแล้วก็ติดกระเป๋า นะคะ สำหรับขั้นตอนในการเย็บซิปตรงนี้นะคะก็ ไม่ยากนะคะแล้วก็มีหลายช่องที่เขาทำสอนนะคะโดยเฉพาะวิธีการเข้าซิปนะคะนี่มันเป็นวิธีการเข้าซิปในแบบของเราเนาะ เราก็จะคิดค้นของเราเองนะคะถ้าดูแล้วงงก็คือไปดูแยกได้นะคะจริงๆวิธีการเย็บกางเกงง่ายมากๆเลยนะง่ายอีกแล้วอันนี้ง่ายจริงๆนะไม่หลอกจริงๆแล้วกางเกงเป็นอะไรที่ทำได้ง่ายนะคะแล้วก็ถ้าติดซิปเสร็จทำกระเป๋าเสร็จจบแล้วอ่ะคือกางเกงไม่มีอะไรเลยถ้ายิ่งประเภทที่แบบกางเกงที่ใส่ซิปซ่อนยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เลยนะคะไม่ต้องพูดถึงอะไรเลยคือแบบ ง่ายอ่ะเออง่ายจริงๆนะคะวิธีการทำกางเกงไม่ได้ไม่ได้ยากแต่อันนี้เราเก็บรายละเอียดเฉยๆนะคะ เก็บรายละเอียดให้มันเรียบร้อยแล้วก็คิดค้นวิธีการเก็บรายละเอียดของเราไปอะไรเงี้ยนะอาจจะดูแบบไม่เหมือนที่อื่นเขา <laughs> นะคะแต่ว่าตรงนี้ก็คือสามารถที่จะไปหาข้อมูลได้นะคะไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็คือการเย็บซิปธรรมดาแหละนะคะ อันนี้คือเป็นเป็นวิธีการที่แบบเย็บให้ตรงนะคะเราเชื่อว่าหลายครั้งที่แบบเรามักจะมีปัญหาเวลาที่เย็บ เย็บซิปด้านบนอย่างเงี้ยมันเส้นมันไม่ตรงมั่งโค้งไม่สวยมั่งวิธีการแก้ปัญหานี้ก็คือใช้กระดาษแข็งนะคะกระดาษแข็งที่มีอยู่ทั่วไปถ้าไม่มีก็กระดาษปกหนังสืออะไรก็ได้นะที่เราไม่ใช้แล้วอะไรเงี้ยนะคะก็เอามาตัดเป็นรูปทรงที่เราต้องการแล้วก็เย็บเย็บตามนั้นเลยจบง่ายดีนะคะไม่ต้องคิดเยอะ <laughs> เห็นไหมเรียบร้อยเย็บง่ายครั้งเดียวจบนะคะวิธีการอย่างเงี้ยสามารถใช้กับกระเป๋าได้ด้วยนะถ้าในกรณีที่แบบพวกกระเป๋าปะกระเป๋าแปะอะไรทั้งหลายเนี่ยก็คือตัดกระดาษเนี่ยกระดาษแข็งในลักษณะเงี้ยนะคะเป็นรูปเป็นทรงเอาไว้แล้วก็ เย็บตามเลยง่ายดีนะคะพวกกระเป๋าโค้งหรืออะไรเงี้ยนะคะกระเป๋าโค้งนี่ มันจะมีปัญหาเวลาเราเย็บเส้นโค้งเส้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือใช้วิธีการก็ช่วยได้นะเออโอเค ที่ญี่ปุ่นนะเราจะเห็นเขาจะเอากระดาษแบบนี้นะคะไปวางตะเข็บไปวางแบบพอสมมติว่าเราจะรีดแบบตะเข็บใช่ไหมเขาจะเอากระดาษ วางไว้ตรงริมตะเข็บนะคะแล้วก็รีดเพื่อให้ ตะเข็บเนี่ยมันมันไม่ขึ้นรอยข้างนอก นะคะกับผ้าด้านนอก อันนี้เราก็เย็บย้ำนิดนึงเนาะตรงบริเวณซิป เรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นวิธีการทำซิป ในสไตล์ของเรานะคะ เย่ ต่อไปก็จะเป็นการทำกระเป๋ากระเป๋าแล้วก็เย็บสองชิ้นสามชิ้น นะคะเพื่อเก็บให้มันละเอียดก็หาเรื่องทำอ่ะไม่ใช่อะไร <laughs> หาเรื่องทำ คือจริงๆใครจะทำง่ายๆก็ได้นะตัดผ้าชิ้นเดียวก็จบนะจริงๆกระเป๋ากางเกงเป็นอย่างนั้นแต่บางทีแบบเราเห็นเสื้อผ้าที่เขาขายไงเฮ้ยเขาทำกางเกงเขาทำกระเป๋ากันแบบนี้ว่ะอะไรอย่างเงี้ยก็ทำตามเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ <laughs> วิธีจริงๆวิธีการเย็บเสื้อมันแบบมันมีหลากหลายมากเลยไงเออจะจะเย็บให้แบบผ่านๆก็ได้จะเก็บให้ละเอียดเลยก็ได้อะไรเงี้ยนะคะแต่อย่างที่เราบอกแล้วว่าถ้าใส่ซับในอ่ะง่ายนะคะแต่ว่ามันอาจจะเสียเวลาในการแบบเย็บสองตัวจริงๆบ้านเรากางเกงขายาวก็ร้อนพออยู่แล้วเนาะถ้าเป็นในต่างประเทศหนาวๆไอ้กางเกงใส่ซับในหรืออะไรเงี้ยมันก็โอเคนะคะแต่อากาศบ้านเราเนี่ย <laughs> มันร้อนนะคะใส่ซับในก็โอ้ยเหมือนอยู่ในตู้อบอะไรเงี้ยนะคะ แค่ใส่กางเกงขายาวบางทีแบบยังรู้สึกร้อนเลยอ่ะเออ ใส่ขาสั้นมากๆเอ้าขาก็ดำอีกอะไรเงี้ย แลดูเป็นปัญหาในชีวิตยังไงก็ไม่รู้ <laughs> แล้วก็ เวลา ทำเสร็จแล้วนะคะ เวลาเย็บตะเข็บต่างๆเสร็จแล้วก็ควรจะ ตัดริมผ้านะคะ ที่มันเป็นส่วนเกินออกนะคะ เพื่อความเรียบร้อย แล้วก็อย่างที่เราย้ำอยู่เสมอเลยนะคะ ก็คือเวลาทำเสื้อเนี่ย อะไรก็แล้วแต่ต้องรีดทุกครั้งนะคะ เย็บเสร็จแล้วรีด เย็บเสร็จแล้วรีดนะคะ จะได้งานที่สวยงาม จริงๆนะคะ อันนี้ ไม่เสียเวลาหรอก มันเป็น มันเป็นแบบ ทำไปบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็จะชินนะคะ เดี๋ยวก็จะชิน ถ้าไม่รีดเลยเสื้อผ้ามันจะออกมาดูแบบ บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวอ่ะ เพราะเราไม่เห็นตะเข็บไง ตะเข็บมันไม่เรียบนะคะ อันนี้เราก็เก็บเห็นไหม เก็บกระเป๋าอีกแล้ว <laughs> จริงๆ จริงๆ อันเนี้ยนะ เขาสามารถที่จะพงได้เลยนะคะ บางคนเขาก็เย็บไปเลย ไม่ได้มีปัญหา อันนี้ไงแบบอยากจะเก็บไง อยากจะเก็บงานไม่อยากโพงอะไรเงี้ยนะคะ <laughs> อยากจะทำมันดูยุ่งยากอะไรเงี้ยนะคะ ก็กลับ วิธีการก็คือกลับก่อน นะคะ กลับเสร็จแล้วเดี๋ยวกลับอีกรอบนึงแล้วก็เย็บนะคะ เดี๋ยวดูดูไปก็น่าจะเข้าใจอยู่มั้ง หรือเปล่า <laughs> โอเค อันนี้คือเราแบบ เย็บ เก็บอีกทีหนึ่งนะคะ เย็บบริเวณแบบ เขาเรียกว่าบริเวณกระเป๋านะคะ ไม่ให้มัน ฉีกนะคะ <laughs> ปกตินะเวลาเราล้วงกระเป๋าบ่อยๆ มันอาจจะมีบริเวณตรงนี้ที่มันฉีกได้นะ เคยเห็นไหมเออ นะคะ อันนี้เราก็เลยแบบเย็บกันไว้ก่อนนะคะ จริงๆตรงนี้ใครจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะคะ แต่เราว่าทำแล้วมันก็ เออ ก็ดูเรียบร้อยดีนะคะ มันป้องกัน มันมีประโยชน์ด้วยอะเนาะ เสร็จแล้วนะคะ กระเป๋าหลังจากที่ทำกระเป๋าเสร็จแล้วทีนี้เราจะไปทำเอวหลังกันนะคะ อันนี้เป็นวิธีการเข้าเอว นะคะ ไอ้ตรงนี้เนี่ยถ้าคนไหนไม่อยากทำก็ได้นะ นะคะ อันนี้คือเราทำให้ดูเฉยๆนะคะ ตรงนี้อยากจะแบบ เย็บไปเลยก็ได้นะคะ แต่นี้ก็คือแบบทำให้มันเหมือนมีลูกเล่นน่ะ มีระบงระบายอะไรนิดนึงอะเนาะ บริเวณเอวหลังอะไรเงี้ยนะคะ สำหรับความยาวผ้านี้เนาะก็ตัดให้ความยาวเนี่ยเท่ากับเอวหลังนะคะ เท่าเท่ากับเอวชิ้นหลัง กว้างเท่าไหร่ อันนี้ขึ้นอยู่กับขนาดของยางยืดนะคะ แล้วก็ความพอใจของเพื่อนๆด้วยนะคะ จริงๆตรงนี้เราไม่จำกัดนะคะ แล้วแต่ความชอบ บางคนชอบเอวใหญ่ บางคนชอบเอวเล็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ แต่ว่าขนาดของผ้าควรจะให้มีขนาดเท่ากับเอวหลังนะคะ เพื่อเวลาเข้างานจะได้ง่ายแค่นั้นเอง <laughs> ตัดยาวกว่าก็ได้นะ <laughs> แต่เดี๋ยวเข้างานก็จะยากอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ผ้าเหลือก็ต้องตัดทิ้งอยู่ดีอะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นตัดเท่าเอวไปเลยง่าย ทีนี้เราก็เย็บผ้า ให้เข้ากับเอวนะคะ เห็นไหมคะว่าถ้าเกิดว่าเราวัดตัดแล้วก็รีดเนี่ย มันจะช่วยได้มากเวลาเราเย็บผ้านะคะ มันจะทำให้เราแบบทำงานได้ง่ายขึ้นคล่องตัวขึ้นนะคะ แล้วก็ชิ้นงานของเราก็จะดูแบบเรียบร้อยแล้วก็สวยงาม มันเป็นวิธีการที่แบบ ที่ต้องทำอะค่ะ ถ้าอยากได้ชิ้นงานที่สวยงามนะคะ เมื่อก่อนเราก็จะเป็นนะ คือแบบว่า เย็บผ้าแล้วไม่รีดผ้า เคยเป็นนะ <laughs> คิดว่าตัวเองแบบ เออ คิดว่าตัวเองเก่งนะคะ แต่ งานมันไม่เรียบร้อยอ่ะ สุดท้ายต้องมานั่งแก้อยู่ดีอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ตัดผ้าส่วนเกินออกทุกครั้งนะคะ เนี่ยไอ้เข็มขัดตรงเนี้ย ถ้าเพื่อนๆไม่ทำก็ได้นะคะ ไม่ ไม่ต้องทำก็ได้ ไม่ผิดกฎหมายนะคะเนี่ย <laughs> มุกอะไรก็ไม่รู้ อะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค คือถ้าไม่ได้ทำเข็มขัดแบบนี้ก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะคะ ก็คือ ไปเก็บ ปลายขาได้เลยนะคะ เข้าข้าง เดี๋ยว เดี๋ยวเหลืออีกขั้นตอนนึงก็คือเข้าข้างก่อนเนาะ เออ ถ้าใครไม่ทำก็ดูเล่นๆก็ได้นะคะ เออ ดูเล่นๆไปก็ได้ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ดูว่าเออ มีเหมือนกันนะบางทีอ่ะ เราไปดูที่อื่นอ่ะ เราก็นั่งดูเขาเฉยๆนี่แหละ บางทีก็ เออ เขาทำแบบนั้นแบบนี้ให้ดู ก็ ก็ใช่ว่าเราจะตัดตามเขานะ เป็นไหม ใครเป็นบ้าง เราเป็นนะ คือแบบบางทีเราก็ไปดูเขาทำ แล้วก็แบบ เออ อ๋อ เขาทำแบบนี้เหรอ อะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ได้คิดจะทำตามนะ <laughs> สุดท้ายก็ทำแบบของตัวเองอยู่ดี อะไรเงี้ยนะคะ แต่ก็ไปนั่งดูเขาเพลินๆนะคะ ดูว่า เออ เขาทำงานกันยังไง อะไรอย่างเงี้ย เออ กว่าจะได้เสื้อผ้าออกมา อะไรเงี้ยนะคะ ก็ได้ความรู้ไป ไปอีกแบบนึงนะ พอถึงวันหนึ่งอ่ะ พอเราดูเข้าไปเยอะๆเนาะ ถึงวันหนึ่งอ่ะ เราจะอยากทำในแบบของเราเองนะคะ เราจะแบบ ไอ้แบบนั้นไม่อยากทำว่ะ อยากได้แบบนี้มากกว่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะเริ่มเกิดการแบบ อยากจะทำในแบบของตัวเองอ่ะ เออ นะคะ ไม่อยากจะก๊อปปี้ชาวบ้านอะไรเงี้ย <laughs> แต่จริงๆเสื้อผ้าน่ะ มัน โอกาสซ้ำกันมันก็เกิดขึ้นสูงมันมันเป็นอะไรที่ยากไงที่จะบอกว่าเอ้ย อันนี้เป็นแบบของฉันหรืออะไรเงี้ยมันมันเป็นอะไรที่ยากอยู่นะเพราะว่าพอใส่อันนั้นไปอันนี้ไปมันก็ดูแตกต่างกันนิดนึงมันก็ไม่ใช่ละอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอองานเสื้อผ้ามันเป็นอย่างนั้นบางทีเหมือนจะก๊อปแต่จริงๆมันก็ไม่ได้ก๊อปกันเท่าไหร่หรอก พวกแบรนด์เขาถึงเอาโลโก้อะเป็นหลัก นะคะทำเสื้อผ้าเหมือนกันนะเขาไม่ว่าอะไรนะแต่ใส่โลโก้เขาเข้าไปเมื่อไหร่ปุ๊บผิดกฎหมายทันทีนะคะ เพราะว่าลิขสิทธิ์มันอยู่ตรงนั้นลิขสิทธิ์มันอยู่ตรงตราสัญลักษณ์ของเขานั่นแหละนะคะไม่ได้อยู่ที่ตัวเสื้อเลย เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าตัวเสื้อมันเหมือนเหมือนกันนะไม่มีใครมาจดลิขสิทธิ์หรอกแบบเสื้อแบบนี้อะไรเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะแบบไปนั่งจดลิขสิทธิ์ว่าเนี่ยเป็นแบบเสื้อของฉันมันไม่มีอ่ะนึกออกไหมมันก็ก๊อปปี้ต่อๆกันมานั่นแหละนะคะ ดีไซเนอร์เขาก็เรียนรู้จากประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยมันเป็นการแบบ แชร์กันนะเรามองว่าอย่างนั้นนะ วิธีการทำเสื้อมันเป็นการแชร์นะคะแต่ว่าไอ้โลโก้ของเขาเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาคิดขึ้นมาเนี่ยอันนี้อย่าอย่าไปยุ่งนะคะ อันนี้มีสิทธิ์เสียตังค์ได้ถ้าไปยุ่งนะคะอันนี้ก็เสร็จแล้วเข็มขัด อย่างที่บอกนะถ้าใครไม่ชอบตรงนี้คือตัดทิ้งไปเลยนะคะทำทำไปเรียบๆไปเลยก็ได้นะคะอันนี้ก็คือเป็น ทีนี้เราก็มาเข้าข้างละนะคะแล้วก็ เข้ายางยืดอันนี้เป็นวิธีการเข้ายางยืดแบบของเรานะ อาจจะมีแบบอื่นหรือเปล่านี้เราไม่รู้นะคะไม่รู้ว่าช่องอื่นเขาทำยังไงเหมือนกัน แต่ว่าของเราทำอย่างนี้นะคะก็คือเข้าข้างให้เสร็จก่อน นะครับเย็บเย็บเส้นข้างให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเข้าเอวทีหลัง ทำไมต้องทำอย่างนี้เพราะว่าเส้นมันยาวนึกออกไหมถ้าเย็บลงไปตลอดแล้วปรากฏว่ามันไม่ตรงกันอย่างเงี้ยต้องมานั่งเลาะไล่ใหม่ทั้งตัวนี่เรื่องใหญ่นะเออหงุดหงิดนะคะเพราะฉะนั้นเหลือตรงนี้เอาไว้ นะคะ แล้วก็เย็บขาอะไรให้มันเรียบร้อยก่อน เพราะว่ากางเกงขามันยาว เนี่ยเราก็พับนะคะพับพับเอวกลับมาเงี้ยงงไหมไม่งงเนาะ เอวยางยืดใช่ไหมคะเอวแล้วก็เอวยางเอวหลังแล้วก็พับลงไปแค่นั้นเอง แล้วก็เย็บ นะคะเสร็จแล้ว อันนี้คือวิธีการเข้ายางยืดของเรา พอหลังจากเสร็จตรงนี้แล้วก็คือเข้าปลายขานะคะปลายขาเนี่ยถ้าเกิดว่า ใคร อันนี้ ผ้ามันต่างกันมากนะคะเราก็เลยใช้กระดาษรองนะจริงๆมันมีอุปกรณ์ที่ช่วยแต่ว่าไม่ต้องซื้อมาหรอกนะคะใช้กระดาษได้ <laughs> ประหยัดตังค์นะคะกระดาษพับหนาๆแล้วก็ช่วยตีนผีมันนิดนึงนะคะมันบางทีผ้ามันหนาตะเข็บมันจะห่างๆนิดนึงตะเข็บมันไม่สวย นะคะเสร็จแล้ว เห็นไหมคะสำหรับปลายขาอย่างที่เราบอกนะถ้าใครไม่ชอบนะคะไม่ชอบปลายขาแบบที่เราทำก็ทำขาตรงๆไปเลยก็จบนะคะก็คือเพื่อนๆก็สามารถที่จะทำปลายขาตรงๆแล้วก็ สอยติดตามปกตินะคะอันนี้ก็เป็นกางเกงที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกคนที่กด subscribe ให้นะคะ กลับมา เจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ
We've all got demons,
เสื้อผ้า แฟชั่นและงานตัดเพียบ
but I got a feeling yours and mine might get along. Oh.